นี่คือตลาดฮิมตางบ้านบ่อไคร้ อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลาดฮิมตางตี้นี่ขายโดยปี้น้องลาหู่บ้านบ่อไคร้ สำหรับของตี้เอามาขายนั้นก็จะมีหลายอย่างเลยครับ บ่ว่าจะเป๋นผักผลไม้อย่างบ่าไฟ กล้วย บ่าฟักแก้ว พริกแห้ง เมล็ดถั่ว ขิง อะโวคาโด ข้าวสาร และกระเทียมตากแห้งนักขนาด นอกจากนี้ยังมีของป่าตี้หาได้แถวใก้ๆ หมู่บ้านตวยนะครับ อย่างอันนี้เปิ้นก็ฮ้องว่าดอกกาน เอามาจ่อมาแก๋งนี่เหมาะขนาด ส่วนอันนี้ก็คือเห็ด ผมบ่ฮู้ว่าตี้อื่นเปิ้นฮ้องว่าเห็ดอะหยัง แต่ตังบ้านผมฮ้องว่าเห็ดโจโหลและเห็ดไข่เหลืองนะครับ นอกจากนี้ยังจะมีเต้งผึ้ง เห็ดแห้ง หน่อไม้ ส่วนอันนี้คือผักอะหยัง ใผฮู้จักบอกผมกำนะครับ จะใดก็ต๋าม ตี้นี่ยังมีพืชผักผลไม้ต๋ามฤดูกาลแหมหลายอย่าง ใผได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะอุดหนุนจาวบ้านกั๋นได้นะครับ